สวัสดีครับ มื้อนี้ช่างโมทย์จะมาบอก แชร์ประสบการณ์ แอร์ไม่เย็นนะครับ วิธีเช็คคอมแอร์เสีย เช็คความรั่ว เช็ครั่วของแอร์นะครับ ของคอมแอร์นะครับ อีซู สองจุดห้า เทอร์โบคอมไม่แอร์ไม่เย็นนะครับ อ่าเจ้าของรถบอกว่าแอร์ไม่เย็นเช็คให้หน่อย อันนี้ผมจะทำการเช็คขั้นตอนการเช็คแบบไหนแบบง่ายๆนะครับ เช็คเองได้นะครับ ก่อนอื่นเราสตาร์ทเครื่องนะครับ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะครับ อ่าเปิดแอร์สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยนะครับ แต่หน้าคลัตช์ไม่ทำงานนะครับคอมแอร์นะครับหน้าคลัตช์คอมแอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับไม่ทำงานนะครับ ไม่ทำงาน เราจะเช็คแบบไหน รุ่นนี้คอมรุ่นนี้จะเช็คแบบไหนนะครับ มามาบอกมารู้เลยครับอ่า อ่า มีวิธีเช็คนะครับ มีวิธีเช็คนะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ เช็คเองได้เราจะได้บอกว่า คอมเสียหรือน้ำยาไม่มีในระบบ มันจะมีตัวเซ็นเซอร์ตัดของ ของมันอยู่นะครับแอร์ครับ มันจะมีเซ็นเซอร์ตัดอยู่นะครับ ของคอมแอร์นะครับ ถ้าน้ำยาแอร์ ไม่มีในระบบนะครับเอาเดี๋ยวผมปิดเครื่องแป๊บนึงครับถ้าน้ำยาน้ำยาแอร์ไม่มีในระบบครับหน้าคลัตช์คอมแอร์จะไม่ทำงานนะครับ แต่ข้างในในเก๋งในผู้โดยสารนะครับ จะมีพัดลมออกนะครับไฟเปิดแอร์นะครับเขียวขึ้นแต่หน้าคลัตช์ไม่ทำงาน คือหน้าคลัตช์ไม่ทำงานคือความเย็นไม่มีแล้ว เพราะตัวคอมแอร์ตัวนี้นะครับคอมแอร์ตัวนี้คือปั่น ปั่นปั่นน้ำยาแอร์ ปั่นน้ำยาแอร์ให้แล้วก็พัดลมพัดเข้าไปในห้องผู้โดยสารนะครับ จะทำความเย็นคือคอมแอร์ตัวนี้นะครับคอมแอร์ตัวนี้นะครับ นะครับ เราจะเราจะมีวิธีเช็คแบบไหน ว่า คอมไม่ทำงานหรือน้ำยาแอร์ไม่มีในระบบคือตัวเช็คนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตัวเช็คแบบไหนตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ คือแรงดันนะครับ ตัวนี้คือเป็นตัวแรงดัน แรงดันแรงดันของน้ำยาแอร์นะครับ ถ้าไม่มี น้ำยาแอร์ไม่มีในระบบครับ แรงดันตัวนี้จะไม่ทำเปิด นะครับวาล์วตัวนี้จะแรงดันนะครับ จะ หน้าคลัตช์จะไม่ทำงานนะครับ เพราะมันจะมีรีเลย์อยู่ในกล่องนะครับ แรงดันตัวนี้มันจะเป็นสายลบนะครับ เป็นสายดินนะครับ มันจะแรงดันไปดูดรีเลย์ในกล่องนู้นนะครับ ในกล่องกล่อง แล้วก็จ่ายออกหน้าคลัตช์หน้าคลัตช์แอร์นะครับ นะครับเอาเรามาทดลองเลยนะครับ นี่วิธีทดลองง่ายๆ ดึงถอดปลั๊กออกมา ปลั๊กอยู่ที่สายแอร์นะครับ สาย สายแอร์นะครับ มันจะมีสองเส้นนะครับสองเส้น สองเส้นนี้นะครับ นี่ครับสองเส้นนี้ เราสายสายไฟนะครับ สายไฟ สายไฟนะครับ จิ้มเข้าไปเลย จิ้มเข้าไปปุ๊บนี่ครับ จิ้มเข้าไปเลย หมายถึงว่าพ่วงใส่กันนะครับ จิ้มเข้าไปปุ๊บปุ๊บนี่ครับ ปึ๊บขึ้นเข้าไปแล้วอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปสตาร์ทเครื่องครับ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ปกติ สตาร์ท สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์แล้วก็คอมแอร์ทำงานนะครับ คอมแอร์ทำงาน นี่นะครับ หน้าคลัตช์คอมแอร์ทำงานนะครับทำงานนะครับ หมุน นะครับ หมุนนะครับ อันนี้อาการนี้แสดงว่า น้ำยาไม่มีในระบบนะครับ น้ำยาไม่มีในระบบแรงดันไม่พอ ถ้าเราต่อตรงตรงนั้น ให้หน้าคลัตช์ทำความเย็นได้นะครับ ให้หน้าคลัตช์แอร์ทำงานได้ อันนี้เราต้องไล่เช็คว่า ต้องมีที่รั่วนะครับ ว่าจะรั่วตรงไหนรั่วคอมแอร์หรือรั่วสายครับ ครับความรู้เล็กๆน้อยๆครับ ถ้ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ได้ทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ